สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ โปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับก็มาดูหลักสิบล่างนะครับเป็นสูตรเก่านะครับที่ลงให้ไปในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ หลักสิบล่างของเราก็มีเลข8เลข9เลข1เลข2ก็เข้า เลข9นะครับ เข้าเลข9นะครับ ครับสูตรหลักสิบล่างสูตรนี้ ผมก็จะเอา หลักหน่วย ของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ มาบวกกับ หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่3นะครับ แล้วก็มาบวกกับ1แต้ม2แต้ม1แต้มนะครับ ผลลัพธ์ ก็คือจะได้ หลักสิบล่างนะครับ เป็นสูตรเก่าที่ลงให้ไปนะครับ ผมก็จะไม่ย้อนไปไกลนะครับผมก็จะสรุปให้เลยนะครับ ก็เข้าต่อเนื่องนะครับ นี่ครับก็เข้าต่อเนื่องนะครับเข้า6หลัก10นะครับ8หลัก10 5หลัก10 9หลัก10นะครับ8หลัก10แล้วงวดสุดท้ายงวดที่ผ่านมานะครับ9หลัก10นะครับ เป็นสูตรคิดง่ายๆนะครับแค่เอาหลักหน่วย ของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับมาบวกกับหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่3นะครับแล้วมาบวกกับ1แต้ม2แต้ม1แต้มนะครับผลลัพธ์ก็ได้ หลัก10มานะครับ ทีนี้เราก็จะมาบวกกันเลยนะครับทีนี้เรามาบวกกันเลยนะครับ ก็เข้าเต็มๆนะครับเข้า9หลัก10นะครับ ครับผลการออกรางวัลนะครับ9 9 9 9 7 9 9 9 9 7นะครับทั้งหมด6ตัว ดีนะไม่6ตัวนะครับ ไม่ออกตอง9ไปเลยทั้ง6ตัว ดูดิออก9 9 9 9 7 แล้วก็ข้างล่าง98นะครับ ก็เข้าเลข9หลัก10หลัก10ล่างนะครับ3ตัวหน้า ของ ข้างล่างออก98ข้างบนออก97นะครับ ทีนี้เราก็มาบวกกันนะครับ6 3 6 9 5 7สมุดก็ไม่พอ สูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมก็จะเอา หลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ หลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ มาบวกกับ หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่3นะครับ ทีนี้เรามาบวกกันเลยนะครับ5บวก5นะครับ 5 บวก 5นะครับ สมุดใกล้หมดแล้วปากกาก็ใกล้จะหมดแล้ว5 บวก 5ก็เป็น10นะครับ ระวังเลข0ไว้เลยนะครับเอาแต่เลข0นะครับ0บวก1นะครับ0บวก1ก็เป็น1นะครับ1บวก2 1บวก2ก็เป็น3นะครับ โทษทีนะครับพอดี สมุดน้อย เป็น3 3บวก1ก็เป็น4นะครับ3บวก1ก็เป็น4จะเปลี่ยนสมุดแล้วนะครับ ตัวที่เราได้ก็คือมีเลข0นะครับมีเลข1มีเลข3มีเลข4นะครับตัวไหนจะมาหลัก10ล่างนะครับ มีเลข0มีเลข1มีเลข3มีเลข4นะครับตัวไหนจะมาหลัก10ล่างนะครับ ดูให้ชัดๆนะครับ หลัก10ล่างของเรามีเลข0มีเลข1เลข3เลข4นะครับ คงเข้าใจตามนี้นะครับ เราก็มาลุ้นกันในงวดวันที่16กันยานะครับเพราะว่าสมุดหมดเล่มก็ต้องเขียนตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเล่มให้ใหม่นะครับ63นะครับ ก็เข้าต่อเนื่องนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ หลัก10ล่างนะครับ ก็สูตรง่ายๆนะครับแค่ เราเอา หลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับมาบวกกับหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่3นะครับ ผลลัพธ์ก็ได้เลข0เลข1เลข3เลข4นะครับตัวไหนจะมาหลัก10ล่างนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ